จิต หรืออาจารย์เกรียง เที่ยงจิต เกิดเมื่อวันที่ 15 มกราคม ปีพุทธศักราช 2495 ณ บ้านทุ่งแห้ว เป็นบุตรของคุณพ่อเดชา กับคุณแม่สำเนียงเที่ยงจิต มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน 6 คน ดังนี้ 1. นายเกรียง เที่ยงจิต ผู้วายชน รอการพระราชทานเพลิงศพอยู่ในขณะนี้ 2. นางกัลยา นินวรวงศ์ 3. นางสุดาสถาพร 4. นายสกลเที่ยงจิต 5. นางสาวสัญญาเที่ยงจิต 6. นางสาวจำเรียงเที่ยงจิต ประวัติในเรื่องของการศึกษา ในเกรียงเที่ยงจิตจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จากโรงเรียนวัดราชนิธิยวาสหรือวัดดอนปอ จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 จากโรงเรียนเทศบาลวัดสิงห์สถิต จบมัธยมศึกษาปีที่ 3 จากโรงเรียนวัดสิงห์ จบประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นสูง หรือปกศ.สาขาวิชาเอกวิทยาศาสตร์ จากวิทยาลัยครูนครสวรรค์ จบครุศาสตร์บัณฑิต คบ.สาขาวิชาเอกวิทยาศาสตร์ทั่วไป จากวิทยาลัยครูเพชรบุรีวิทยาลงกรณ์ เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้ว ได้รับการบรรจุแต่งตั้งเป็นครูตีหนึ่ง โรงเรียนสามโคกจังหวัดปทุมธานี เมื่อวันที่ 10 มิถุนายน พุทธศักราช 2517 ต่อมา บิดาของท่านคือคุณครูเดชาเที่ยงจิตได้เสียชีวิตลง ท่านเป็นห่วงมารดา และน้องๆจึงขอย้ายมาดำรงตำแหน่ง อาจารย์สองระดับ 5 ที่โรงเรียนบุญนาควิทยาคม เมื่อวันที่ 10 ธันวาคม พุทธศักราช 2530 ในปีพุทธศักราช 2533 ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์สองระดับ 6 ที่โรงเรียนวัดสิงห์ ในปีพุทธศักราช 2553 ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์สองระดับ 7 ที่โรงเรียนวัดหนองจิก จนเกษียณอายุราชการในปีพุทธศักราช 2555 นายเกรียงเที่ยงจิต ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต คำนึงถึงประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลัก ปฏิบัติ ตามจรรยาบรรณของครู ท่านได้ทุ่มเทแรงกาย แรงใจ แรงสติปัญญา อบรมสั่งสอนศิษย์อย่างเต็มความสามารถ จนได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด คือ ทวีตริยาภรณ์ช้างเผือก ทช.ชีวิตของการครองเรือน ของนายเกรียงเที่ยงจิต ท่านได้สมรส2 ครั้ง สมรสครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช 2518 กับท่านอาจารย์นงรักเที่ยงจิต มีบุตรชายด้วยกัน3 คนคือ นายกฤษสันเที่ยงจิต ปัจจุบันประกอบอาชีพส่วนตัว 2. นายจักริดเที่ยงจิต ประกอบอาชีพส่วนตัว ประกอบอาชีพเป็นเจ้าหน้าที่ในสังกัดบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน 3. นายธนากรเที่ยงจิต ประกอบอาชีพส่วนตัว และในปีพุทธศักราช 2533 ภรรยาของท่านได้เสียชีวิต จนกระทั่ง พุทธศักราช 2540 ท่านได้มาสมรสกับนางสุทิน เที่ยงจิต นามสกุลเดิมสอนสิริ มีธิดาด้วยกัน1 คน คือนางสาวสติรัตน์เที่ยงจิต จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากทุนการศึกษาส่วนพระองค์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จ พระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ปัจจุบัน ประกอบอาชีพส่วนตัว ประวัติในช่วงของ นายเกรียงเที่ยงจิต ท่านปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต มีความอุตสาหะ ทุ่มเทแรงกายแรงใจ และแรงสติปัญญา ทำงานเพื่อศิษย์ เพื่อให้ศิษย์มีความรู้ ประพฤติดีเป็นพลเมืองดีของประเทศชาติ ถึงแม้ว่า ศิษย์บางคนจะโกรธท่าน แต่ท่านนั้นไม่เคยโกรธศิษย์ เพราะในใจของท่านนั้น มุ่งมั่นจะให้ศิษย์ทุกคนนั้นเจริญก้าวหน้า มีหน้าที่การงาน ดำรงตนอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข ท่านเป็นครูที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตากรุณาต่อศิษย์ นอกจากศิษย์แล้ว บุตรธิดาหลานๆและญาติมิตร ท่านก็ยังให้ความช่วยเหลือตลอดมา ปกติท่านมีอารมณ์ร่าเริงแจ่มใส ดังจะเห็นได้ว่า ท่านชอบใช้เวลาว่างในการเล่นดนตรี ตั้งวงดนตรีเฟนมิวสิก นำลูกศิษย์ที่มีความสามารถออกบริการสังคม จากการปฏิบัติของนายเกรียงเที่ยงจิตที่ได้ปฏิบัติ จนทุกคนรักท่านมาก และอีกเรื่องหนึ่งที่ทุกคนประทับใจ ก็คือความกตัญญูและความรับผิดชอบ คุณแม่สำเนียงเที่ยงจิต ท่านได้บอกว่า ลูกคนนี้ เป็นคนมีกตัญญูเป็นเลิศ งานทุกอย่างที่คุณพ่อคุณแม่ทำ เขาจะต้องมีส่วนร่วม ทั้งดูแลน้องๆแทนคุณพ่อคุณแม่ เพราะเป็นลูกคนหัวปลี ท่านทำอย่างสม่ำเสมอ มีความรับผิดชอบดูแลบุตรธิดา ให้การอบรมอยู่เป็นนิจ คติของท่านคือ ทำผิดต้องลงโทษ ซึ่งปกติท่านก็นำไปใช้กับศิษย์ทุกคน จนศิษย์บางคนพูดว่า ถ้าไม่มีอาจารย์เกรียง เที่ยงจิตในวันนั้น อาจจะไม่มีพวกผม หรือพวกหนูในวันนี้ การทำหน้าที่ของท่านจึงเป็นที่ยอมรับของศิษย์ ของผู้บังคับบัญชา ตลอดจนเพื่อนครู จนกระทั่งเกษียณอายุราชการ ท่านได้อยู่ดูแลแม่ ดูแลบุตรธิดาและหลานอย่างมีความสุข จนกระทั่ง วันที่ 8 มกราคม พุทธศักราช 2564 ในเกรียงเที่ยงจิต มีอาการอ่อนแรง ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ภรรยาบุตรธิดาต้องนำท่านไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลวัดสิงห์ และทางโรงพยาบาลวัดสิงห์ได้ส่งต่อไปยังโรงพยาบาลชัยนาทนเรนทร ซึ่งเป็นโรงพยาบาลประจำจังหวัด มีแพทย์และเครื่องมือแพทย์ที่พร้อม แพทย์ได้ทำการรักษา ตามอาการที่พบ แต่การรักษาในครั้งนี้ สุดที่แพทย์จะเยียวยา ให้กลับฟื้นคืนได้ มีแต่ทรงพระสุด สุดท้าย ท่านได้จากทุกคนไปด้วยอาการสงบ ในเวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 21 มกราคม พุทธศักราช 2564 ด้วยโรคหลอดเลือด หัวใจตีบ รวม อายุได้ 69 ปี 6 วัน คำอะไรจากศิษย์ แด่พ่อครูด้วยดวงใจ คือครูคือผู้ชี้นำทางความคิด อบรมศิษย์ให้ดีงามตามวิถี สอนศิษย์ให้ มีความรู้ คู่ความดี ได้เป็นมีดังฝันใฝ่ ใจต้องการ เพราะครูสอนศิษย์มาหลายสิบรุ่น มีพระคุณต่อศิษย์มหาศาล ศิษย์เรียนจบบ้างมุ่งหน้าหาทำงาน บ้างสอบผ่านเข้าเรียนมหาลัย ส่วนพ่อครูอยู่ที่เดิมเหมือนก่อนเก่า ไม่ย้ายเข้าย้ายออกไม่ไปไหน สอนศิษย์รุ่นต่อรุ่นทั้งหญิงชาย หวังเพียงให้ศิษย์ก้าวหน้าสถาพร มาบัดนี้ท่านร่วงรับดับขันแล้ว เหลือเพียงแนวคุณธรรมที่พร่ำสอน กับความรัก ห่วงหาที่อาทร ให้คิดถึงก่อนนอนทุกค่ำคืน รู้ดีว่าความตายเป็นธรรมชาติ ไม่มีใครสามารถ ขัดแข็งขืน ต่างกันที่อายุสั้น หรือยาวยืน แต่ต้องฝืนกลืนน้ำตา สุดจะบัน จึงกราบร่มประนมนึกอธิษฐาน ขอวิญญาณของพ่อครูสู่สวรรค์ เกิดเป็นเทพเสพสุขทุกคืนวัน ศพสุขสันต์นานนับชั่วกับกัน ลูกศิษย์อยู่ข้างหลังขอตั้งจิต น้อมอุทิศกุศลไปให้ไพศาล ถึงพ่อครูผู้ดับขันเมื่อวันวาน จงเบิกบานเปี่ยมสุขทุกคืนวัน ถ้าตกทุกข์ขอให้พ้นไปจากทุกข์ ได้ถึงสุขปรีเปรมเกษมสันต์ มีสุขแล้วสุขยิ่งขึ้น ทุกคืนวัน ตราบนิรันดร์ในภพใหม่ ตั้งใจเทิน เคารพรักและอะไรยิ่ง จากศิษย์ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ชีวิตและความตายนั้นเป็นของคู่กัน ที่ใดบังเกิด ที่นั่นมีตาย ชีวิตของสัตว์ทั้งมวล ล้วนแต่ถูกความเกิด และความแก่เบียดเบียน ย่อมเสื่อมสิ้นไปตามกาลเวลา ครั้นถึงกรรมกำหนดแล้ว ย่อมจะแตกทำลายไป พระท่านจึงสอนให้สาธุชนได้เพียรสร้างความดีเป็นนิจ เพื่อความสงบสุขของชีวิตในปัจจุบัน เพื่อเป็นที่พึ่งพิงทางโลกเบื้องหน้า และเพื่อฝากเกียรติคุณชื่อเสียง วีรกรรมอันดีงามให้ปรากฏไปชั่วกาลนาน ด้วยอำนาจ คุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศลคุณงามความดี ที่ท่านอาจารย์เกรียงเที่ยงจิตได้กระทำไว้มาตลอดชีวิต ตลอดถึงบุญกุศล ที่แม่ ภรรยา บุตรธิดา หลานๆ และญาติมิตร ได้มาร่วมจิตบำเพ็ญทักษิณานุปทานอุทิศให้ ในวันนี้ จงเป็นพลวะปัจจัย หนุนส่งให้ ดวงวิญญาณของอาจารย์เกรียงเที่ยงจิต เสวยอุดมสุขในทิพวิมาน สุคติสถาน ในสัมปรายภพ ในโอกาสนี้ ก็ผมขอเรียนเชิญทุกท่าน ได้ยืนไว้อาลัยให้กับดวงวิญญาณของอาจารย์เกรียงเที่ยงจิตในวันนี้ครับ ครับขอบพระคุณสูงครับ ครับในวันนี้นะครับ ขออนุญาตกราบเรียนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับว่าได้รับความอนุเคราะห์จากท่านนายก